Hello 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 Safety วันนี้เรามาเรียน Actual English for Safety กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เรามีหัวข้อดีๆ จะมาแนะนำคือ การอ่านประโยคภาษาอังกฤษให้เข้าใจ และไม่งง โดยการตัดคำที่ไม่สำคัญออกไปนะคะ แล้วก็ค้นหาคำที่สำคัญในประโยค ภาษาอังกฤษมันดีอย่างนี้นี่เอง เพราะว่าเขามีการเรียงประโยคที่ดีมากๆ ทำให้เราสามารถที่จะเลือกคำที่สำคัญออกมาได้ แล้วสองเขายังมีการเว้นวรรคประโยคโดยการเติมจุด full stop ให้เราอีกด้วย แล้วสามเนี่ยเขายังมีการแยกคำแต่ละคำออกจากกันโดยการมีช่องว่างระหว่างคำด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถสกัดคำออกได้ง่าย หรือพูดง่ายๆคือ มองได้ด้วยตาแล้วก็ตัดออกได้เลย ไม่เหมือนภาษาไทย ภาษาไทยถ้าเราจะอ่านให้เข้าใจเราต้องอ่านทั้งหมด เราถึงจะรู้เรื่อง เราจะมาตัดแยกอ่านแต่ละช่วง แต่ละวรรคแต่ละประโยคเนี่ยไม่ได้ ทีเนี้ยเรายังไม่เข้าใจเพราะว่ามันเขียนแล้วมันบางประโยคเนี่ยมันยาวมากตัวอย่างนะคะ เราก็เลยจะมาเรียนรู้กันวันนี้ ตัวนี้นะ เริ่มจาก Working with electric safety can be dangerous นี่ก็คือสิ้นสุดหนึ่งประโยคแล้วถูกไหมคะแล้วก็ขีดออก Engineer, electrician and other professional work with electric directly, including working on overload line, harness, circuit assembly อันนี้ก็จบหนึ่งประโยคนะคะ เขามีจุดให้แน่ Other such as office worker and sales work with electric indirectly and may be also be exposed to electrical hazard เติม s ด้วยมีหลายตัว อันที่สอง Electric safety has long been recognized as serious workplace hazard จบหนึ่งประโยค OSHA Electrical Standards เติม s ด้วยมีหลายอัน are designed to protect employees exposed to danger such as electric shocks, electrocution, fires and explosion ทีนี้ ไม่เห็นจะยากเลย เราก็ใช้ Google ในการแปลไง มาจ้า Google แปลแล้วได้แบบนี้ การทำงานกับไฟฟ้าอาจเป็นอันตรายได้ วิศวกร ช่างไฟ ผู้ชำนาญอื่นๆ ทำหน้าที่เกี่ยวกับไฟฟ้าโดยตรงนะคำว่า directly ไง รวมถึงการทำงานกับสายไฟ ชุดสายไฟ การประกอบวงจร จบนะ มันจบตรงไหน เช่นพนักงานสำรวจ คนอื่นๆ other other อยู่ไหนเมื่อกี้ other นี่ไง เออ ใช่ใช่นี่เขาจบประโยคกันตรงนี้ คนอื่นๆ เช่นพนักงานขาย คนอื่นที่ทำงานกับไฟฟ้าแบบโดยอ้อม indirectly เนี่ย ก็สามารถที่จะเป็นอันตรายกับไฟฟ้า ก็สามารถที่จะได้รับอันตรายจากไฟฟ้าได้ ทีนี้ก็จบประโยคนี้ อันนี้ก็เป็นวรรคถัดไปแล้วนะ Electric has long been เนี่ย ไฟฟ้าได้รับการยอมรับว่าเป็นอันตรายต่อสถานที่ทำงานอย่างร้ายแรง มาตรฐานทางไฟฟ้าของโอชาเนี่ยได้ถูกออกแบบนะ ต้องมีคำว่าถูกนะ เพื่อปกป้องพนักงานที่เป็นอันตรายที่จะได้รับอันตรายนะ อย่างเช่นพวกไฟฟ้าช็อตนะคะ ไฟไหม้ การระเบิดต่างๆนะ ทีเนี้ยแปลมันก็จะงงๆ เพราะว่าภาษาไทยเราก็ไม่มีจุด เราก็ไม่รู้ประโยคไหนเป็นประโยคไหนเนาะ พอเรามาอ่านแล้วเราก็งง เออ ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรมันมาก เราก็เอาไม่เป็นไรก็จบไป แต่วันหนึ่งที่เราต้องตีความประโยคแบบ ตีความเพื่อนำไปใช้จริงๆอ่ะ เราจำเป็นจะต้องรู้ให้ลึกซึ้งนะคะ เราก็เลยจะมาพาแยกคำที่มันจำเป็นนะคะ ออกจากกันเดี๋ยวขอออกจากหน้านี้ก่อนแป๊บหนึ่งเอาประโยคนี้มา แล้วก็เอามาวางตรงนี้ อันนี้ออก นี่ เดี๋ยวเรามาฝึกแยกประโยคกันนะคะ ประโยคแรกเขามาสิ้นสุดที่ไหนเอ่ย other เนาะ ขึ้นเป็นประโยคใหม่ แล้วก็ประโยคที่สองทั้งหมดนี้มีแค่3ประโยคเองเหรอ ที่เห็นยาวๆเนี่ยสุดติ่งมาก จากทั้งหมดนี้เราจะเห็นว่าคำที่สำคัญก็คือคำนี้ เราให้เขาเป็นประธาน ประธานสีอะไรเอ่ย ประธานสีแดง ส่วนอันนี้เป็นส่วนขยาย can be เนี่ย ก็จะกลายเป็น verb เอาสีเขียวนะคะ แล้วก็กรรมหรือส่วนเติมเต็ม ทำหน้าที่เหมือนกันเนาะ ขอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน อันนี้ไงประโยคนึง อันนี้ประธาน ประธานร่วม เขาเรียกประธานร่วมใช่ไหม ประธานร่วม เหมือนทำผ้าป่าเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ verb ก็จะกลายเป็น คำกริยานะคะ ส่วน with electricity directly include เขาเรียกว่าส่วนขยาย ดูยังไงถึงรู้ว่ามันเป็นส่วนขยาย ก็มันมีคำว่า with ไง มีคำว่า with ซึ่งทำหน้าที่เป็น preposition มันก็เลยเป็นส่วนขยาย ไอ้อยู่หลังพวกนี้มันขยายหมดเลย นี่ แล้วมันก็เลยจะกลายเป็นกรรมยาวทั้งหมดเลย ก็คือ work with อันนี้ก็คือจบ ก็คือประโยคนี้ก็จะมีส่วนที่เป็นประธาน แล้วก็มี verb ประธานกับ verb แล้วก็ verb เป็นยังไงก็คือขยายมา อันถัดไป author author ก็จะเป็นประธานนะ ก็ใส่สีแดงไป แล้วก็ worker author ชัก as เนี่ยก็คือเป็นเหมือน with มาช่วยขยาย แล้วก็ต่อนะจุดๆนี่ verb อยู่ตรงนี้ค่ะ work with electric นี่ก็เป็น with นะ ก็ต่อเป็นหลัง verb มานะคะ เป็นกรรมของ work มา may also be may also be exposed นี่ may be เนี่ยเป็น verb อีกอันหนึ่งที่มันจะซ้อนอยู่ข้างในนะ to electric hazard แต่ว่ามันก็จะเป็นประโยคอันนี้ อันที่สาม electricity นี่ก็เป็นประธาน had long had been เราไม่เอา long นะ long มันเป็น adjective เราจะเอาแค่ verb had long been recognized as serious as เนี่ยก็เป็นเหมือน with เป็นส่วนขยาย ก็คือทำให้มันเป็นเหมือนแบบ serious hazard serious workplace hazard ก็มันเป็นคำสำคัญเราต้องเอาเก็บไว้ เพราะว่า as คือข้างหน้ากับข้างหลังเท่าๆกัน มันสำคัญ แล้วก็จบประโยค จึงOSHA Electric Standard นี่ประธานอยู่ตรงนี้นะ ไม่ใช่ OSHA นะประธาน ประธานคือ Standard ถูกดีไซน์ แต่อันนี้เขาเป็น passive voice เนาะเขาถูกดีไซน์ เขาถูกกระทำ to เนี่ยก็จะเหมือน with เราก็จะไม่สนใจละ เพราะว่าถือว่าเป็นส่วนขยาย to protect employee จากการ expose กับ dangerous expose ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็น adjective เป็นขยายกลับมาแบบนี้ แล้วก็ such as ก็จะเป็นเหมือน with เหมือน to นะคะ ก็ขยายขยายขยายมา จบ เวลาเราอ่าน เราก็จะเลือกอ่านแบบนี้ เราจะเลือกคำสำคัญ Working เนี่ยการทำงาน การทำงานก็คือคำหลักก็เป็นประธาน can be dangerous ก็เป็น verb modal verb อะไรก็ว่าไป แล้วก็เป็น adjective จบ ก็คือนี่เป็นรูปแบบประโยครูปแบบหนึ่งที่เขียนบอกว่า s บวก v บวก adj จบ อันที่สอง ประธาน ประธาน ประธานเยอะจัง ประธานเยอะได้จ้ะ s บวก s บวก s บวก v บวก preposition ที่มีส่วนพ่วง อันนี้ก็คือพ่วงยาว จบ อันที่สาม other ก็คือ s นะ other ก็คือ s แล้วก็มีพ่วงด้วย พ่วง เราก็ยังไม่สนใจ เราเอาคำหลัก other ที่ work work ก็เป็น v ใช่ป่ะ เนี่ย work นี่ subject work แล้วก็ with มีส่วนพ่วงอีก มี with แล้วก็บวกด้วย may be exposed นี่ก็คือ verb ใช่ป่ะ may นี้ verb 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 แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราแปลง verb ตาม sentence นะคะ มันก็เลยมีคำยาว ส่วนคำว่า also เราไม่เอา เพราะว่า also มันเป็นเหมือนคำที่มาเพิ่มให้มันดูแบบสละสลวยนะคะ ประโยคก็เลยจะเป็น verb แต่ verb จะหน้าตาเป็นยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ แล้วก็ to เนี่ยมันก็จะเป็นมาขยายเพิ่มไปอีกนะคะ ก็ไม่เอา ซึ่งรูปแบบประโยคทั้งหมดนี้ก็จะเป็นแค่ s บวก v บวก v จบ คำต่อไป electric นะคะ ก็เป็นประธานเหมือนกัน subject นะคะ has เนี่ยก็เป็น verb verb ช่วย อันนี้ก็ verb ช่วยเขาผันมาเนาะ อันนี้ verb แท้ verb แท้ที่พอมันมาอยู่กับ has มันก็เลยต้องเติม ed นะ แต่ก็คือ verb ตัวเดียวกันนะ ทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นตัวเดียว แต่ถ้าแบบ ไม่มีตัวอย่างนี้ไม่เป็นไร แล้วก็ตามด้วย as as เนี่ยมันจะเป็นตามด้วยวลีหนึ่งก็ได้นะคะ ประโยคนี้ทั้งหมดก็เลยก็จะกลายเป็น ประธานบวก verb แล้วก็บวก as แล้วก็วลีตัวหนึ่งจบ อันถัดไป OSHA electrical electrical มันเป็น adjective ใช่ปะมันลงท้ายด้วยข้อ เราก็ไม่สนใจมัน เพราะว่ามันเป็นคำขยายของ standard เกี่ยวกับไฟฟ้า adjective คำคุณศัพท์ขยาย เราก็จะเอาคำหลักไงคำหลักก็คือ subject ก็คือประธาน ก็คือเนี่ย standard standard อะไร standard เกี่ยวกับไฟฟ้า standard เกี่ยวกับไฟฟ้าของใคร นี่แสดงความเป็นเจ้าของ ก็ของ OSHA แต่คำหลักก็คือ standard ก็คือ standard subject บวก are design are design เนี่ยเป็น verb เหมือนกัน แต่ว่า are เนี่ยมันเป็น helping verb ใช่ปะ แล้วก็ design เนี่ยมันเป็น verb แท้ที่ผันมาแล้ว ผันเพราะว่ามันเป็น passive voice เดี๋ยว passive voice เรียนอีกเรื่องหนึ่ง แล้วมันก็ถูกดีไซน์มา ที่ทำหน้าที่ protect employee ก็ตามด้วย to ไปเลย ก็คือจบหลัง to ก็คือจบ จบตรง employee นี่แหละ ส่วนอันอื่นเนี่ยมันมาขยายอีกทีหนึ่งมันเป็น adverb นะ adverb นะ export อะเออพูดผิดค่ะ เป็น adjective ที่มันมาขยาย employee ที่เขาสัมผัสกับไฟฟ้า ก็ไม่เอาเราไม่ดู แล้วก็เขาก็ยังมี such as อีกใช่ปะ such as เพื่อที่จะขยายมาอีกนะคะ ก็ขยายหมดเลย ถ้า such as หลัง such as ก็ such as มันแปลว่าเช่นใช่ปะเช่น อ่ะ ส่วนขยายเราก็ไม่เอา เช่นหนึ่งเช่นสองเช่นสามเช่นสี่เราก็ไม่เอา สรุปคำสำคัญของประโยคนี้มีแค่นี้ค่ะ มาตรฐานถูกดีไซน์มาเพื่อปกป้องพนักงานจบ ส่วนมาตรฐานอะไรต่อ ก็ค่อยมาดูแล้วกันว่าเป็นมาตรฐาน safety แล้วมาตรฐานนั้นนะปกป้องพนักงานที่อะไรอ่ะ ก็คือที่สัมผัสกับอันตรายจากไฟฟ้า แต่เขาไม่มีคำว่าจากไฟฟ้านะเขาบอกสัมผัสอันตราย เช่น มี electric shock อย่างเงี้ย electrocution อย่างเงี้ย แล้วก็ไฟอย่างเงี้ย ก็สังเกตว่าอันตรายเขาก็เติม s สอดคล้องกับเช่นที่มีหลายตัว ส่วนตัวเนี้ยเขาไม่ได้ใช้ have นะ ตัวนี้เขาไม่ได้ใช้ have เพราะว่าไฟฟ้ามันเป็นพหูพจน์ เขาก็เลยใช้ has อันนี้ก็เดี๋ยวไปเรียนเพิ่มเรื่อง has นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นประโยค sentence ทั่วไปเนาะ ก็ในรูปแบบของประโยคทั้งหมดที่เรียนวันนี้นะคะ ก็มีประโยคแรก modal verb ประโยคที่สอง verb ธรรมดา ที่ประธานเป็นพหูพจน์ ประธานเป็นพหูพจน์ เอ้ย ประธานเป็นเอกเป็นพหูพจน์ กริยาก็ไม่ต้องเติม s คือถ้าประธานเราท่องไว้แค่นี้นะ ถ้าประธานมี s แล้ว verb ไม่ต้องมี verb ไม่ต้องมี s แต่ถ้าประธานไม่มี s verb ต้องมี s อันเนี้ยเราก็จะจำได้ง่ายขึ้น ขอเพิ่มเรื่อง การเติม s ไม่เติม s นิดหนึ่ง นิดหน่อย นิดหน่อย อันนี้เป็นเทคนิคการจำนะคะ เทคนิคการจำที่เราจะจำเรื่องประธานเติม s กริยาไม่เติม s ถ้าประธาน เขาบอกว่าประธานก็คือ subject เป็นพหูพจน์ พหูพจน์คือมีหลายตัวใช่ปะถ้ามีหลายตัวก็อย่างเช่น dog เนี่ยก็ต้องเติม s ใช่ปะล่ะ กริยาจะต้องไม่เติม s ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ อย่างเช่น dog เฉยๆเนี่ย dog นะต้องมี a ด้วย ภาษาอังกฤษก็ต้องมี a ถ้าจะ dog เฉยๆไม่ได้ ประธานจะต้องเติม s เราก็ท่องไว้ถ้ามี s ก็ถ้ามีที่ใดที่หนึ่งก็ที่หนึ่งก็ต้องไม่มี มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีสองอันมันเยอะเกินไป ก็ท่องไว้แค่นี้แหละ ทีนี้ไอ s ไม่ s ของตัวเนี้ย เราก็เรียนอยู่ที่อื่นอยู่แล้วเนาะ ที่บอกว่า is has must ก็อยู่ในช่องนี้นะ ก็เป็นได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ใช่ปะ อันนี้ก็มีช่องสองก็จะเป็น was อันนี้ก็ were แล้วก็ have ใช่ปะ ที่ว่าเป็นแบบ อ้าวทำสลับกัน อันนี้ต้องขึ้นไปอยู่ข้างบน ส่วนอันนี้ ที่เติม s ก็คือต้องอยู่ตรงนี้ สลับสลับสลับ อันนี้ก็ เราก็ท่องเราก็จำไว้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ว่าเนี้ย are have were เนี่ย มันเป็น verb ของประธานพหูพจน์ แต่ทีนี้ เอ้ย เป็นพหูพจน์ พหูพจน์พิเศษคือต้องจำไว้ด้วยนะคะ ว่า you ก็เป็นพหูพจน์ we ก็เป็นพหูพจน์ they ก็เป็นพหูพจน์ พิเศษรอบสอง I ไม่เป็นทั้งอะไรเลย I ใช้กับ am บางที I ยังมาใช้กับ was ได้ด้วยนะ แล้วก็ใช้กับ were ได้ด้วย แต่ว่าก็ต้องไปหาคำตอบว่าทำไม กรณีไหนที่เขาใช้แบบนี้ อาจจะมีในการสอนสไลด์ถัดไปนะคะ ส่วน he she it เขาเป็นเอกพจน์ เป็นเอกพจน์แน่ๆ เอกพจน์ ทุกเมื่อ ทุกเมื่อเชื่อวัน ตลอดกาล เหมือน you เนี่ยก็เป็นพหูพจน์ตลอดกาลเหมือนกันนะคะ ทีนี้ อันเนี้ยเขาต้องมี verb เป็นใครนะ ที่เราเรียนมาเมื่อกี้ verb ของเขาจะต้องเป็น verb ที่ถ้าประธานเป็นเอกพจน์กริยาเติม s ถูกไหมก็ต้อง verb ของเขาก็ต้องเป็น is has was แค่นี้เอง หรืออะไรนะ ถ้าเป็นกริยาแท้ก็เป็น is sleep sit นี่ไง ก็เอามาเติมใส่ ก็ดูว่าประธานเป็นใครก็เติม พวกที่เราเรียนมาเมื่อกี้ electric อะเรานับมันไม่ได้ electricity electric เฉยๆไม่มีนะ มันต้องเป็น electrical ก็เป็น adjective อันนี้ก็เป็นคำนาม คนเป็นประธานได้ต้องเป็นคำนามหรือสรรพนามใช่ไหม electric เขานับไม่ได้ ก็แปลว่าเขาเป็นเอกพจน์สิ ถ้าเขาเป็นเอกพจน์อ่ะเขาก็เลยจะต้องบวกกริยาที่เป็นแบบ s เราก็เลยกลับมาดูซิว่าเขาบวกไหม นี่ไง กริยาของเขาเป็น has เจ๋งไปเลย แล้วก็ ขอ สีอะไรดี อันเนี้ยเขาก็เป็นประธานเอกพจน์เหมือนกันนะ เพราะว่า working working นับไม่ได้ แต่ว่าพอดีกริยาของเขานะมันเป็น can มันก็ใช้ได้ทั้งสองอัน ทั้งประธานแบบเอกพจน์และพหูพจน์เราก็เลยไม่ได้ผันอะไร ก็คือใช้ได้หมด ส่วนตัวเนี้ยเป็น ประธานพหูพจน์ ก็ work มันก็เลยเป็นไม่มี s ไม่มี s แล้วก็อันเนี้ย ประธานก็เป็นพหูพจน์เหมือนกัน เพราะว่าเขาเติม s ใช่ปะ ทีนี้ อันนี้ก็เลย verb ตรงนี้ก็เลยไม่มี s ส่วนตัวนี้ประธานเป็นเอกพจน์ เขาก็เลยเติม s ตรงคำว่า has นะคะ แทนที่จะใช้ have ใช่ไหม ส่วน standard เนี่ยเขาเป็น subject แต่ว่าเขาบอกมีหลาย standard อ้าว standard นับได้ด้วยเหรอ นับได้ ถ้ามันมีหลายอัน อย่างเช่น standard ไฟฟ้า standard การทำงานบนที่สูง ตัวนี้เขาก็เลยต้องใช้ are เพราะว่า are เนี่ยเขาเป็น คำกริยาสำหรับประธานที่เป็น พหูพจน์ถูกปะนี่ไง ก็คือมาเป็นตัวนี้ หรือ have หรืออะไรพวกนี้นะคะ หรือถ้าเป็นกริยาที่เป็นแบบว่า คำว่า work ใช่ปะ work มันก็จะต้องไม่มี s ไง แล้วก็ดู แต่อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ does ใช่ปะ แต่ did ใช้ได้ทั้งสองอันนะ did เพราะว่า did เป็นแบบว่าใช้ได้หมด เป็น past tense แล้วก็ had ก็ใช้ได้ had ก็ใช้ได้หมด had ก็เป็น past tense ใช้ได้หมดทั้งสองแบบ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ ขอจบการนำเสนอเรื่องของ การอ่านประโยคภาษาอังกฤษแต่เพียงเท่านี้